กองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร กรมศุลกากร มีหน้าที่หลักในการให้บริการด้านมาตรการทางภาษีอากร แก่ผู้ประกอบการ จำนวน สี่ สิทธิประโยชน์ดังนี้ หนึ่ง การคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า สอง คลังสินค้าทัณฑ์บน สาม เขตปรากร และ สี่ การชดเชยค่าภาษีอากร โดยทุกมาตรการนั้น กรมศุลกากร มุ่งหวังจะช่วยส่งเสริมศักยภาพของผู้ประกอบการไทยที่เป็นผู้ส่งออก ให้มีความได้เปรียบในด้านการแข่งขันกับตลาดโลก ช่วยลดภาระค่าภาษีอากร ที่เป็นต้นทุนของสินค้าที่นำเข้า สนับสนุนการลงทุนจากภาคเอกชน เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศต่อไป แต่ใช่ว่าผู้ประกอบการทุกรายจะทราบว่ากิจการของตนนั้นเหมาะสมกับมาตรการใด จึงจะได้ประโยชน์มากที่สุดหรือเมื่อพบปัญหาจากการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรในปัจจุบัน แต่ไม่รู้ว่าจะเริ่มติดต่อใคร ที่ไหน อย่างไร กองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร จึงจัดตั้งคลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร มีภารกิจงานเปรียบเสมือนประตูแรกรับ หรือเป็นศูนย์กลางการบูรณาการความร่วมมือ หรือการให้ความรู้ของกองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ต่อภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องนับเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการให้บริการด้านสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ปัจจุบันมีนางกฤติกาปั้นประเสริฐ ผู้อำนวยการกองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร เป็นผู้กำกับดูแลการดำเนินการของคลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ภายใต้คำขวัญที่ว่า เปิดกว้าง สร้างความเข้าใจ ไขปัญหาสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร โดยมุ่งมั่นเพื่อยกระดับคุณภาพการบริการ สู่มาตรฐานศูนย์ราชการสะดวกเพื่อเป็นหน่วยงานให้บริการประชาชน ที่มุ่งเน้นการอำนวยความสะดวกแก่ผู้ประกอบการ ดังนี้ ให้คำแนะนำและช่วยเหลือผู้ประกอบการ ในการเลือกใช้สิทธิประโยชน์ ที่อยู่ภายใต้การกำกับดูแลของกองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ให้เหมาะสมกับแต่ละประเภทธุรกิจ เพื่อเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน และส่งเสริมการส่งออกในระดับประเทศบริการรับส่งเอกสารที่เกี่ยวข้องกับการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร โดยผู้ประกอบการสามารถติดตามสถานะการยื่นเอกสารทางโทรศัพท์ หรือติดตามสถานะผ่านระบบ e-tracking ของกรมศุลกากรได้ รวบรวมประเด็นปัญหา ปรับปรุงกระบวนงาน กำหนดหลักเกณฑ์และเงื่อนไข ระเบียบปฏิบัติให้เกิดความชัดเจนในการใช้มาตรการทางภาษีอากร เพื่อเกิดเป็นนวัตกรรมใหม่ๆขององค์กรต่อไปเป็นศูนย์กลางกระจายความรู้ อัปเดตข้อมูลข่าวสารต่างๆ เกี่ยวกับการใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร รวมทั้งประชาสัมพันธ์ข้อมูลนวัตกรรมต่างๆของหน่วยงาน เพื่อให้ภาคเอกชนรับทราบ และนำไปปรับใช้กับธุรกิจแต่ละประเภท อาทิเช่น ระบบการคืนอากรตามมาตรา ยี่สิบเก้า หรือ อี ดอ แบ็ก บัตรภาษีอิเล็กทรอนิกส์ หรือ Digital Tax Compensation รวมทั้งพัฒนาการจัดการฐานข้อมูลของผู้มาใช้บริการคลินิก เพื่อใช้เป็นข้อมูลเชิงสถิติ และสะดวกรวดเร็วแก่ผู้ประกอบการในการรับบริการครั้งต่อไป คลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร เปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที คลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร รู้ดีว่าการสื่อสารในโลกออนไลน์ เป็นเรื่องที่ทำได้สะดวกรวดเร็วและง่ายดาย เราจึงพร้อมปรับตัวการให้บริการให้เป็นลักษณะออนไลน์มากขึ้น ผู้ประกอบการสามารถใช้บริการผ่านช่องทางแชทบอท โทรศัพท์ หรืออีเมล เพื่อสอบถามปัญหาต่างๆในเบื้องต้นได้ หรือสามารถกำหนดวันและเวลานัดหมายเข้าพบ ผ่านระบบแชทบอท โดยระบุปัญหาที่ต้องการคำแนะนำ ซึ่งหน่วยงานจะดำเนินการตอบรับ และจัดหาผู้เชี่ยวชาญมาให้บริการให้คำปรึกษาได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม คลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร มีป้ายสัญลักษณ์บอกทิศทาง และตำแหน่งในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวก ชัดเจน ทั้งภายในและภายนอกอาคาร มีรถบริการสาธารณะหลากหลายประเภทวิ่งผ่าน มีป้ายบอกทางบริเวณโดยรอบที่ชัดเจน บริการที่จอดรถสำหรับผู้ใช้บริการ โดยสามารถเดินทางเข้ามาติดต่อขอใช้บริการได้อย่างสะดวก การออกแบบอาคารหรือสถานที่ประกอบด้วยสิ่งอำนวยความสะดวกที่คำนึงถึงผู้พิการ สตรีมีครรภ์และผู้สูงอายุตามเกณฑ์มาตรฐานที่กำหนด อาทิ มีทางลาดชันสำหรับผู้ใช้บริการที่ใช้รถเข็น ทางเดินสำหรับผู้พิการทางสายตา ประตูและลิฟต์สำหรับคนพิการ สถานที่ติดต่อสำหรับคนพิการ หรือจุดบริการสำหรับผู้ที่มีความต้องการเป็นพิเศษ เป็นต้น พื้นที่ให้บริการมีการออกแบบตามผังงาน และระบบการให้บริการระหว่าง จุดก่อนเข้าสู่การบริการ จุดแรกรับ และจุดให้บริการ ที่อำนวยความสะดวกรวดเร็วต่อทั้งเจ้าหน้าที่และผู้มารับบริการ มีการจัดสรรสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ เพื่อให้สอดคล้องกับความต้องการของผู้ใช้บริการ เช่น ที่จอดรถ บริการน้ำดื่ม เก้าอี้สำหรับนั่งรอ แว่นตา คอมพิวเตอร์เพื่อค้นคว้าหาข้อมูล ห้องน้ำที่ถูกสุขลักษณะ และพื้นที่สีเขียวสาธารณะ ร่มรื่น สวยงาม ให้บริการอย่างเป็นธรรม ด้วยระบบบัตรคิว ณ จุดแรกรับ มีระบบประเมินความพึงพอใจ ณ จุดบริการในรูปแบบที่ง่ายและสะดวก โดยพบว่าผลการประเมินความพึงพอใจ ผู้ใช้บริการต่างชื่นชมในการให้บริการของคลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร ความพร้อมด้านสถานที่ หน่วยงานให้บริการจุดเรียนรู้ด้วยตนเอง หรือ Self Learning Corner เพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถเรียนรู้ ค้นคว้าข้อมูลทางกายภาพได้ด้วยตนเอง อุปกรณ์ที่ทันสมัย รองรับการให้บริการ เช่น เครื่องคอมพิวเตอร์ ปรินเตอร์ จอ แอล อี ดี ประชาสัมพันธ์ข่าวสาร หรืออุปกรณ์ประชุมทางไกล กรณีให้คำปรึกษาหรือประชุมแบบกลุ่มทางออนไลน์ การให้คำปรึกษาจากผู้บริหารของหน่วยงาน ซึ่งเป็นผู้มีความเชี่ยวชาญในเรื่องของสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากรโดยเฉพาะ รวมถึงกรณีเชิญผู้เชี่ยวชาญนอกหน่วยงาน ร่วมให้คำปรึกษาด้วย ทำให้ผู้ประกอบการได้รับคำแนะนำที่ถูกต้อง นำมาประยุกต์ใช้และต่อยอดความสำเร็จธุรกิจของตนเองได้
ด้วยภารกิจของหน่วยงาน แม้จะรองรับผู้รับบริการเฉพาะผู้ประกอบการนำเข้าส่งออกที่ใช้สิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร แต่เราเชื่อมั่นว่าผลลัพธ์จากการให้บริการจะนำไปสู่เม็ดเงินมูลค่ามหาศาลแก่เศรษฐกิจของประเทศ ผ่านทางการลงทุนและการเป็นศูนย์กลางการผลิต หรือศูนย์กลางการกระจายสินค้าในระดับภูมิภาค วันนี้คลินิกสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร กองสิทธิประโยชน์ทางภาษีอากร พร้อมแล้วที่จะพัฒนาหน่วยงานให้ได้มาตรฐานของศูนย์ราชการสะดวก เพื่อการอำนวยความสะดวกสำหรับประชาชน และขอเป็นส่วนหนึ่งในการพัฒนาภาคธุรกิจ ส่งเสริมภาพรวมเศรษฐกิจของประเทศให้ยั่งยืนต่อไป